พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเจ้าพนักงานของรัฐบาลไทยที่กระทำความผิดนอกราชอาณาจักร แต่ต้องรับโทษในราชอาณาจักรครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้า นะครับ บัญญัติไว้ว่า เจ้าพนักงานของรัฐบาลไทยกระทำความผิดตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด ถึงมาตรา หนึ่งหกหก และมาตรา สองศูนย์ศูนย์ ถึงมาตรา สองศูนย์ห้า นอกราชอาณาจักรจะต้องรับโทษในราชอาณาจักร มาตราต่างๆที่กล่าวข้างต้นนะครับ เป็นความผิดที่เกี่ยวกับเรื่องหลักๆดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สอง เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ทุจริต สาม เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ สี่ เจ้าพนักงานในการยุติธรรมปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ ซึ่งการกระทำเหล่านี้นะครับ แม้จะได้กระทำนอกราชอาณาจักร ก็จะต้องรับโทษในราชอาณาจักรครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ